Like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em.
เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นรอบที่3นะครับซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกแต่ว่าเป็นรอบที่3แล้วเพราะว่าอัดมาแล้วกี่รอบแล้วปิ้น
สามรอบสองรอบสองรอบ
3 รอบ 2รอบพังแม่งทุกคลิปมาคลิปนี้จะพังอยู่ไหมเนี่ยมาปิ้นเก็บอะไรไปบ้างแล้ววะเนี่ย
เก็บมาแต่ไม้
ปิ้นมันเข้ามาก่อนเรานะครับปิ้นก็เลยชโดของกันหมดแล้วฮะ
กับหญ้าแถวเนี้ย
โอเคแล้ววิ่งเก็บของกันก่อน นั่นอะไรอะซีด เก็บมีดอกไม้ป่ะปิ้น ปิ้น
มี
โอ้ยเบอร์รี่เต็มเลย
จะมืดแล้วไง
เบอร์รี่นี่ของกินเรา หาของกินก่อน จึ๊บ จึ๊บ
อิง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ปิ้นมีนกกระโดดมาจากตรงนี้ด้วยอ่ะ เนี่ยเมื่อกี้มีนกกระโดดมาจากตรงเนี้ย
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเต็มเลยอ่ะ
อะไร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 กันเลยวิ่งไปไหนไหนไหน อะไรวะ
ไม่รู้
หินที่ตัดแล้วไอ้ pickaxe เก็บเฮ้ยดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ มีหินตกอยู่ด้วยเหรอวะ ไม่ได้ ปินได้ยินเสียงอะไรแปลกๆวะ
มีเห็ดด้วยเก็บเห็ดได้หมดเก็บทุกอย่างอ่ะ
เห็ดเขียว ดอกไม้ดอกไม้เรานี้วิ่งเก็บดอกไม้ก่อน จึ๋ง
ไปสุสาน
เฮ้ยน้ำมันทอง เก็บ สุสานเต็มบี มีก้อนหินทางขวาปิ้น เฮ้ยปิ้นมืดแล้วปิ้นมืดแล้ว ตรงนี้มานี้มานี้มีหินอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ มีกองไฟบ้างปะ ปีนทำกองไฟได้ปะ
ทำไม่ได้
ปีนนะ สัตว์ตอบกู
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ไม่มีไม้
เดี๋ยวนี่ครับขวานได้แล้วไปตัดไม้ทางนี้ทางนี้
วิ่งเหมือนมึงรู้ทาง
นี่ไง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  ปีนเก็บไม้ไปทำ
ได้แหละได้อันเล็ก
อันเล็กไว้ก่อนก็ได้จะเช้าแล้วจริงๆไม่ต้องก็ได้เนี่ยจะเช้าแล้วเนี่ย เก็บไว้ก่อนก็ได้ อีกนิดนึงก็เช้าแหละ
เออ
โอ้ อย่าเดินหนีกูอย่าเดินหนีกู ไงเช้าแล้ว โอเค จึ๊บ จึ๊บ
โอ้โหกูเพิ่งสังเกต pickaxe แม่งให้มา
ว่า
30% ไอ้สัส
<laughs> ก็มันตกอยู่กับพื้นน่ะ
โคตรขี้งก
เขามีให้ก็บุญแล้วไหม จึ๊บจึ๊บ
มึงดู ขุดทีนึงอ่ะเนี่ยเหลือ 6% ละ
<laughs>
ร้องไห้
ไอ้เห็ดดอกไม้ ดอกไม้ดอกไม้เต็มเลยเก็บดอกไม้ เก็บเห็ดได้ไหม เก็บเห็ด ดอกไม้เยอะจังวะ เฮ้ยปิ้นมีบ้านอยู่ตรงนี้
ยึดเอ้ยบ้านหมูเปล่า
เออบ้านหมู
จะไปตีนะสิ
ทำไงดีวะเราอยากยึดหมู่บ้านนี้จัง
โอ้โหหมูพึ่งไอ้สัส
เฮ้ย
นี่อะไรเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ
แม็กวิล statue รูปปั้นแม็กวิล ปิ้นมีม้าด้วยเฮ้ยเดี๋ยวปิ้นเอางั้นเลยเหรอ
เออ
เคแล้วมันไม่นั่นเหรอวะ เก็บได้ปะน่ะ
ไม่รู้อ่ะ ไอ้แค่กดปลูกผิดไอ้สัส ตีหมามา
มาแล้ว เมื่อกี้เก็บอะไรมาบ้างวะเนี่ย
เฮ้ยหมูยักษ์ไอ้ซีไม่ใช่นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย คิงว่ะ คิงว่ะ
ไหน เคเฮ้ยมันเหมือนมันเดินไม่ได้เลยอะปิ้น
แต่ ตัวอื่นมันเดินได้
เฮ้ยปิ้นตรงนี้ตรงนี้ ตีตีตี
แม่งหมด
ทำหมดออกไม้แป๊บ ปิ้ง อยากไปยึดหมู่บ้านหมูนั้นจังครับ
เนี่ยสร้างบ้านแถวเนี้ยเราฟาร์มไปก่อนนะแล้วค่อยมาตีมันเนี่ย
เอาแถวนี้จะดีเหรอต้นไม้เต็มเลยนะ
ก็ทำไมอ่ะต้นไม้ก็ดีนะแถวเนี้ย
ปิ้นวิ่งไปไกลจังวะ
ตรวจพื้นที่นะ เนี่ยตรงนี้ก็ได้ตรงนี้มีหินเนี่ยตรงเนี้ย มีน้ำอยู่ตรงกลางละ
ไหนวะ เอาแถวนี้ใช่ไหม
เอาแถวนี้แหละ
อ่ะตั้งดิ มีของพอทำไม่ได้ยังไง ไอ้ sand machine อ่ะ
พอ
เออตั้งเลย จึ๊บ แหม นี่ขึ้นมาเต็มเลยทีนี้ เฮ้ยทำพั่วนะปิ้น
ทำเลยทำเลยทำเลย
ทำพั่วทำไมอ่ะจะไปขุดอะไร ไม่ได้จะไปขุดอะไรนะหน่อย
แต่ไม่รู้ มันน่าจะปลูกอะไรได้มั้ง
เฮ้ยมีเข็มทิศด้วยอ่ะ แล้วมาเก็บ
การปลูกเนี่ย
คืนได้เหรอวะเนี่ย อยากทำดาบอ่ะไม่มีดาบให้ทำเลย
มันปลูกเลย
นะตามอันนี้ทำอันนี้แล้วแล้วทำอะไรต่อ ไม่มีอะไรทำแล้วอะ จึ๊บ จึ๊บ ปิ้นปิ้นปิ้น
อะไร
ปิ้นกูเจออะไรอุ้ยอุ้ยอีลูกตาคุงอีกแล้ว
แต่อย่าไปยุ่งกับมันดิ มืดแล้วสิ
อีลูกตาคุงอยู่ตรงเนี้ยยังเหลืออีกนานกว่าจะมืดนี่เย็นอยู่
จะมืดแล้ว เย็นมากปะ
เพิ่งเริ่มเย็นเลยอะ ไอ้ดอกไม้ ไม่ใช่ดอกไม้ดีกว่า เศษหญ้า อะไรวะ
มันมักอยู่ในแมปได้ปะวะ
ลองเลยเด กดได้ปะล่ะ
แต่กูปลูกผักนะ
คือจำเป็นต้องมีเข็มทิศปะวะ เก็บกันเอ๊ะ
หินด้านบนมีหินมาเก็บเร็ว
ไหนมาแล้ว จึ๊บ จึ๊บ โอเค ของเต็มแล้วอ่ะปิ้น
กันมันมีไอ้อ๋อ
มันมีไอ้นั่นเปล่าวะไอ้ลังเก็บของอะไรเงี้ย แล้วมาเบิลนี่คืออะไรวะ แดกนี่ก่อนแล้วกัน โอเค
ว่าน่าจะมี
น่าจะเต็มแล้วมั้งเนี่ย
โซนวอล ไงรังเก็บของมีใช้ไม้แบบบอร์ด
ทำเลยเหรอ
ยังไม่ได้ทำ
แล้วเราต้องทำอะไรกันต่อวะเนี่ย
ใต้ป่า
หินก็ครบแล้วนะ ต้องสร้างอาวุธปิ้นไปสู้กับพวกหมู
ว่า ต้องทำชุดเกราะด้วย
เฮ้ยปิ้นกูเรียกอบิเกลได้แล้วอะ
ไม่ต้องเรียกเรียกของพี่อะไร
อยากลองไปไฟกับหมูตรงนั้นจัง พวกหมูตรงนั้นมันอยู่ไหนวะเดินไปดูกัน เก็บหินด้วยระหว่างทาง มาแล้วครับ
จะมืดแล้วสิ
กาม เพิ่งเดินมาถึงหมู่บ้านหมูต้องเดินกลับไปอีกแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไอ้เครื่องนี้มันถอนขึ้นมาได้หรอวะ
ลองมาดิ
ถอนไม่ได้อะ
แล้ว
สลีปดาร์ท เฮ้ยชุดเกาะปิ้นทำชุดเกาะได้ด้วย ปิ้นมีเชือกเปล่าวะ
เรื่องไม่มี
มันใช้อะไรทำเชือกวะ
เตย่า
ไม่มันอยู่ไหนวะ <laughs> อ๋อเจอแล้วใช้ยาเอ๊ะมียาหนึ่งปะ ส่งยามาหน่อยหนึ่ง โอเค เดี๋ยววันที่ทำเชือก เจอแล้ว โอเค แล้วก็ทำ อาวุธ ทำเป็นหอก แน่ในหอกแล้วฮะ
อาวุธอื่นๆก็มีเยอะแยะไม่ใช้วะ
ไม่เห็นมีเลย
เลื่อนลงมาข้างล่าง
มันสร้างไม่ได้อ่ะ มันยังติดบล็อกอยู่ แล้วที่เหลือมันก็เป็นไม่ใช่อาวุธแบบอาวุธจริงๆจังๆ cut stone เราไปทำอะไรวะ
ทีกูหิว
อ๋อ ก็กินดิ
ไม่มีอะไรกิน
ตัวมันกินเหรอวะ
กินอะไรก็ได้
ใช่เหรอ
เออ
อ่ะกินได้ปะ
มันของกินที่ไหนล่ะไอ้สัส
เอ้ามันไหนบอกกินอะไรก็ได้
เอาที่มันของกินปกติอ่ะ
นี่ไงของกินปกติ ไง กินได้ปะ เรากินได้ไหมเราก็กินของปกติเลยดิ
เออ
อ่ะเนี่ย
มึงให้แค่หลอดกูมาแต่แรกก็จบแล้ว
อ่ะดอกไม้เฮ้ยดอกไม้อย่ากินนะเอาดอกไม้ไปทำหมวกดอกไม้
เริ่มแรกเราต้องไปตัดไม้ก่อน
ตัดไม้ทำไมวะ
ไม้เยอะรู้สึกทำหลายๆอย่าง
เหรอวะ จริงจังวะเนี่ย ทำไมเราต้องใช้เวลาทางชีวิตในการตัดไม้ด้วยวะ
แล้วแต่ รอบๆเนี่ยตัดให้หมดก่อน
ตึ๊บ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 
เจอลูกตาคุ้งด้วย แต่ตอนนี้กูเริ่มหลอนแดกแล้วสิ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เห็นเงาด้วยเหรอ
เออตอนนี้62แล้วสมองกู
เฮ้ยลูกตาคุงสองตัว
มันเพิ่มไงวะสมองเนี่ย
ใส่นี่ไงดอกไม้ไงที่บอกอ่ะหมวกดอกไม้อ่ะ
ไม่รีเจนอ่ะ
ก็ใส่หมวกดอกไม้เดี๋ยวมันขึ้นมาเอง
ไม่มีอ่ะ
หาดิ
กูมี5 อันเองอ่ะ
มาหาดิเมื่อกี้ให้ไปตั้งสองอันไม่ใช่เหรอ
ก็เนี่ยมี5 อันอ่ะรวมที่มึงให้แล้ว
เดิน เดินหาเพิ่มดิ เนี่ยกำลังวิ่งหาให้อยู่ แถวนี้น่าจะมีมั้งเป็นดอกต้นไม้เต็มเลย ไม่อะ <laughs> เจอแต่ก้อนหินนี่ก็ก้อนหิน นั่นก็ก้อนหิน นี่ก็ก้อนหิน
ใช่ดอกไม้มันจะรีเจนให้เหรอ
ไม่รู้ว่าแต่เนี้ยสมอง200ตลอดเลย จึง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  เก็บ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 
จำทางกลับบ้านได้ไหม
เปิดกดเปิดแบบดูดิ นี่ไงทางกลับบ้านเฮ้ยนี่ไหนวะ
อยู่นี่
เฮ้ยปีนปีนปีนมานี่มานี่มานี่ ปีนไปไหนแล้ววะมานี่มานี่มาทางซ้ายมาทางซ้ายปีน เหมือนเห็นเป็นเมือง เห็นเป็นเมืองอยู่ในแมปอ่ะ เออ
แต่กูเห็นลูกตา
เมืองลูกตาคุงนี่ไง อยากได้ไข่มันอะ
ก่อนไอ้สัส
ถ้าวิ่งเข้าไปหยิบไข่มาแล้ววิ่งออกมาได้หรอวะ
ใครทำอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะแต่มันตกอยู่ตรงนั้นอ่ะ อยากได้
หาดอกไม้ให้กูก่อนดีกว่าไหม
ไม่นี่ไงปิ้นตรงนี้ไข่โอ้ยตรงนี้ไข่ว่างไข่ว่าง เก็บเก็บ จึ๊บ ปิ้นกูได้ไข่มาแล้ว อุ้ยมันมาแล้วมันวิ่งมาแล้วปิ้นมันวิ่งมาแล้ว ปิ้น help ปิ้น help
เดี๋ยวเฮียอะไรคือช่วยมึงไงวะ
มันวิ่งมาตีแล้ว
ทางนี้ทางนี้วิ่งมา
เฮ้ยเฮ้ยมันเลิกแล้วมันเลิกตามแล้วหรือเปล่าวะ
เลิกไม่เลิกวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้น
ปิ้นตีมันดิ ปิ้นตีมันดิ
ตีไม่ได้
ตีมัน ตีมันมันตีกูอยู่ตีมันนั่นน่ะตีมันเออนั่นแหละนั่นแหละตีตีด้วยเออไงผัดกันตีปิ้นตีตีปิ้นตี ตีตีจึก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 ดิจึกดิ
ทำไมตีไม่ได้วะ
กำ ตีตีตีปิ้นตีตีเออนั่นแหละเออนั่นแหละเออนั่นแหละเออเออไงวะไงวะ
กูจะตายแล้ว
เออเออเออโอ้ หลบหลบปิ้นหลบหลบถ้าจะตายแล้วหลบเฮ้ยนี่เรียกอบิเกลเอาเรียกไม่ได้
ดอกไม้มาให้กูดีกว่างั้นอะ
มันต้องใช้ดอกไม้เรียกอบิเกลอะ ตีแล้ววิ่งตีแล้ววิ่งเอา
ตาย
ตาย
เก็บของให้กูเร็ว
เก็บของทำไมเราเก็บไปมันก็เกิดไปใหม่ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ มีบูมแมลงด้วยวะ ปิ้นกูจะแก้แค้นให้มึง มันวิ่งหนีไปแล้วอะ โอเค ปิ้น
อะไร
กูว่าเราต้องเล่นใหม่กันอีกแล้ววะ
เก็บของไง
เก็บไม่ได้เก็บเต็มอยู่ เราเก็บไปแล้วทำอะไรได้วะเกิดใหม่ได้เหรอ
ไม่รู้
โอเคงั้นเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับปิ้นบ๊ายบาย
ตัดมึงอะหาเรื่องบ๊ายบาย
That's left is a window to my soul. Come and get it. Come and get it.